สวัสดีค่ะ ชื่อจิดาภาชัยมงคลนะคะ ชื่อเล่นชื่อจ๋อมค่ะ จบสารสนเทศศาสตร์รุ่นที่สองค่ะ ปัจจุบันนี้นะคะทำงานที่ห้องสมุดประชาชนเทศบาลนครอุดรธานีค่ะ ในตำแหน่งเจ้าหน้าที่ประจำห้องเด็กนะคะ ลักษณะงานที่ทำก็จะเป็นลักษณะงานเกี่ยวกับเด็กและเยาวชนนะคะ จัดกิจกรรมเด็กและเยาวชน ยกตัวอย่างเช่น การจัดกิจกรรมเวิร์กช็อปเล่านิทานประดิษฐ์สิ่งของหนังสือทำมือนะคะ ให้กับเด็ก แล้วก็ออกไปประชาสัมพันธ์เกี่ยวกับห้องสมุดงานห้องสมุดนะคะ ตามสถานที่ต่างๆไม่ว่าจะเป็นชุมชนในเขตเทศบาลหรือไม่ก็ตามโรงเรียนของเขตเทศบาลนครอุดรธานีเราค่ะทำไมถึงเลือกที่จะเรียนม.ราชภัฏเรานะคะ สาขาสารสนเทศศาสตร์ ตอนนั้นที่เลือกเรียนเพราะว่าหนึ่งด้วยที่ว่าสาขาของเรานะคะ เป็นสาขาเปิดใหม่ด้วย แล้วก็สาขาว่าสารสนเทศนะคะ ดูเท่จังเลย ดูทันสมัยจังเลยนะคะ แล้วก็เป็นม.ที่อยู่ใกล้ใกล้บ้านตัวเองที่สุดนะคะ คิดว่าค่าใช้จ่ายก็คงไม่ได้เยอะมากนะคะ เรียนสาขานี้นะคะ เรียนแล้วดียังไงนะคะ ต้องบอกเลยค่ะว่าเรียนแล้วดีสำหรับตอนนี้นะคะรู้ว่ารู้สึกว่าดีมากเลยนะคะ เพราะว่าพอได้เข้ามาเรียนจริงๆนะคะ อบอุ่นมากค่ะ เป็นเอกเป็นสาขาที่อบอุ่นมากเลยจริงๆ แล้วก็พอเข้ามาเรียนในระหว่างเรียนก็มีความสุขค่ะ ทั้งอาจารย์ทั้งเพื่อนทั้งรุ่นพี่ก็เป็นเหมือนครอบครัวเลยค่ะ ครอบครัวครอบครัวหนึ่งเลย ซึ่งอาจารย์ก็ใส่ใจในการเรียนของลูกศิษย์ทุกคนเข้าหาอาจารย์ได้ตลอดปรึกษาได้ตลอดค่ะ และที่สำคัญนะคะ คือสามารถนำมาใช้ในการทำงานได้จริงค่ะ ได้ในความรู้สึกส่วนตัวคือได้เอาวิชาที่เราเรียนมาตลอด สี่ ปีนะคะ มาปรับประยุกต์ใช้ในการทำงานได้เกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะ คือสารสนเทศเราทำทุกอย่างจริงๆ ทำได้ทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็นการในห้องสมุดก็คือการแค่หนังสือ การจัดหมวดหมู่ การจัดระบบหนังสือให้เข้าที่เข้าทางเพื่อที่จะสืบค้นได้ง่าย อันนี้ได้ใช้เลยโดยตรงนะคะ ส่วนงานกิจกรรมก็จะเป็นการประสานงาน การประชาสัมพันธ์ หรือแม้กระทั่งการเข้าหาคนนะคะ วิชาเรียนที่เราเรียนมาก็สามารถปรับประยุกต์ใช้ได้ค่ะ และสุดท้ายนี้นะคะ อยากจะเชิญชวนน้องๆค่ะ เข้ามาเรียนที่สาขาวิชาสารสนเทศศาสตร์ของเราในมราชภัฏอุดรธานีนะคะ เพราะว่าตั้งแต่มาเรียนน้องๆจะได้รับความอบอุ่นจากอาจารย์ ความใส่ใจจากอาจารย์ ในการที่จะถ่ายทอดความรู้ให้เรานะคะ และต่อยอดไปถึงการประกอบอาชีพ ไม่ว่าจะเป็นอาชีพอะไร สาขาของเรานะคะ สามารถนำไปปรับประยุกต์ใช้ได้ทั้งสิ้นนะคะ สาขาสารสนเทศศาสตร์ของเราทำได้ทุกอย่างจริงๆค่ะ